โอเคนะครับ ในคลิปวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ฝีเท้าดีราคาถูกนั่นเอง ซึ่งนักเตะที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็มีชื่อว่ากูตัวตัวนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็เป็นกูตัวในร่างของการ์ดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ใน OVR แค่ หนึ่งร้อยแปด เท่านั้นนะครับ ซึ่งในตลาดนะครับก็ได้มีการวางขายอยู่แค่ สิบสาม ล้านทองเท่านั้นนะครับ ก็เป็นนักเตะที่มีความสามารถค่อนข้างสูง แต่ว่าราคาค่อนข้างต่ำนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้จะโหดจริงหรือเปล่านะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับผม โอเคนะครับ ก็มาเริ่มทำการรีวิวตัวละครตัวนี้กันเลยนะครับ ซึ่งผมจะนำไปเล่นในแรงค์นะครับ เพื่อที่จะสามารถวัดความสามารถของมันได้จริงๆนะครับ นี่นะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็ใช้กูตัวร่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีกองหน้าอย่างโรนัลโดร่าง สองพัน ล้านมาด้วยนะครับผม ก็มาเริ่มเกมกันเลยนะครับ ผมเป็นฝ่ายได้เขี่ยบอลก่อนนะครับ จังหวะนี้เขี่ยออกมาที่
Surface and a vibrant atmosphere.
ของคาฟูนะครับ จะ ขึ้นหน้าไป
Has all the ingredients for a really exciting game.
เจอ กองหลังฝ่ายตรงข้ามยืนกันแน่นเลยนะครับ ก็เลยต้องหาช่องวน เพื่อที่จะส่งทะลุช่องไปนะครับ
Bernardo Silva.
จังหวะนี้ส่งทะลุช่องไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องวนกลับมาเปิดไปทางฝั่งซ้ายนะครับ
Plenty of forward momentum here.
นูโนเมนเดส
Can they produce?
ตัดกลับมานะครับโฟฟาน่า
Possession and patience, the watchwords.
บัลลักลองเปิดมงดูนะครับ
Chances on.
จังหวะนี้จะมงได้หรือเปล่า ฝ่ายตรงข้ามเซฟไว้ได้นะครับ นี่นะครับกูตัวของฝ่ายตรงข้าม
Corner given to United.
เซฟลูกเปิดมงได้เฉยเลยนะครับ ได้จังหวะเตะมุมลูกแรกนะครับ มงลูกนี้ติดสกัด ฝ่ายตรงข้ามสกัดออกมาเข้าทางผมนะครับ จังหวะนี้ส่งกลับมาแล้วก็ยิงเซฟได้อีกแล้วนะครับ ผมสำหรับนายประตูกูตัว OVR หนึ่งร้อยแปด ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ได้เตะมุมลูกที่สองโยนเข้าไป มงติดยิงอีกครั้งไปติดกองหลังของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ได้เตะมุมเป็นครั้งที่สาม เตะมุมครั้งที่สามโดยคาฟูนะครับ เปิดโด่งๆเข้าไป ขึ้นมงติดกองหลังของฝ่ายตรงข้ามอีกแล้วนะครับ ได้เตะมุมเป็นครั้งที่สี่ เกมรับค่อนข้างเหนียวอย่างมากเลยนะครับ กองหลังของฝ่ายตรงข้าม เปิดเตะมุมลูกที่สี่กระโดดขึ้นมงคนเดียวเรียบร้อยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ มงโดยกองหลังของผมนะครับ ที่ทางเกมแจกมานั่นเอง ก็เป็นนักเตะที่มีความสามารถค่อนข้างสูงและก็ตัวสูงด้วยนะครับ
Because the delivery into the box couldn't be any better.
ทำให้ ขึ้นมงลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำ ไปเลยนะครับ
Played into just the right area, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
ก็มาเริ่มเกมกันต่อ เลยครับตอนนี้ทีมของผมได้ขึ้นนำไปแล้วนะ
It's a lovely goal.
ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
ฝ่ายตรงข้ามต้องเอาประตูคืนแล้วนะครับ จังหวะนี้ ติดสกัดนะครับ ผมสกัดบอลมาได้แล้วก็จะทำการสวนกลับ ส่งมาแล้วนะครับ ทางฝั่งขวาเบนซาม่าตอก ตอกแต่นี้กองหลังของฝ่ายตรงข้ามได้ครับ จังหวะนี้เปิดเข้าไปโดนมงสกัดออกมาได้นะครับ แล้วก็เป็นการสวนกลับของฝ่ายตรงข้ามนะครับ จังหวะนี้กุลลิตแทงทะลุช่องไปที่โรนัลโดล่าง สองพัน ล้านนะครับ โรนัลโดล่าง สองพัน ล้านหลุดเดียวแล้วครับผม จังหวะนี้ง้างเท้ายิง ติดเซฟนะครับผม นายประตูกูตัวเซฟได้เฉยเลยนะครับ จังหวะนี้ยังไม่เสียประตูนะครับ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามได้เตะมุมเปิดเข้ามา มงเคลียร์ออกมาได้นะครับ เคลียร์ออกมาจากหน้าปากประตูนะครับ แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามยังได้บอลอยู่นะครับ บุกอย่างต่อเนื่องนะครับ จังหวะนี้จะตอกส้นตอกไม่ผ่านกองหลังของผมนะครับ อ้าว แล้วผมก็ส่งพลาดเช่นกันนะครับ จังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามยิงติดบล็อกอีกแล้วครับผม เคลียร์มาได้อีกแล้วผมหวุดหวิดเลยครับ รอดจากการเสียประตูอย่างหวุดหวิด จังหวะนี้จะสวนแล้วสวนกลับไม่ได้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามยืนค่อนข้างแน่นเลยนะครับทำให้ไม่มีช่องที่จะส่งต่อขึ้นไปข้างหน้าเลยนะครับ ส่งมากลับด้านหลังนะครับ เพื่อหาช่องนั่นเอง จังหวะนี้ผมได้บุกแล้วนะครับ ส่งต่อไปที่ ยูเซบิโอโดนแย่งบอลนะครับ แต่ว่ายังได้บอลอยู่จังหวะนี้ก็ฝ่ายตรงข้ามยังเคลียร์มาได้เช่นกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะบุกแล้วครับผม หมดครึ่งเวลาแรกนะครับ ทีมของผมนำอยู่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากการเตะมุมนั่นเอง ค่อนข้างมันอย่างมากเลยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามบุกอย่างไม่ยั้งเลยนะครับ จังหวะนี้แต่ว่ากูตัวก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีพอสมควรเลยนะครับ มาเริ่มกันต่อครึ่งหลังครับ ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องการประตูที่จะตีเสมอให้ได้เร็วที่สุดเลยนะครับ จังหวะนี้หาช่องอยู่ เปิดมาที่กุลลิต กุลลิตหาช่องส่งมาที่ เบนเซม่า เบนเซม่า เปิดมาทางขวาขวา หาคิมมี่จะเปิดโมงเข้าไปหรือเปล่า ไม่เปิดนะครับ ตัดมาที่กุลลิต ส่งต่อให้เบนเซม่ายิงติดบล็อกนะครับผม แล้วก็นายประตูกูตัวก็รับบอลได้อย่างนิ่มนวลเลยนะครับ เป็นฝ่ายของผมที่จะบุกบ้างครับ จังหวะนี้แต่ไม่มีช่องที่จะส่งเลย ก็เลยส่งคืนหลังกลับมาที่กูตัวนะครับ แล้วก็ไปบุกบอลทางขวางขวานะครับ บัลลัก บัลลักเปิดที่ขวางขวา ส่งมาที่เบนเซม่านะครับ แล้วก็หลุดหรือเปล่าจังหวะนี้บัลลักตอกส้น แต่ว่ากองหลัง วิ่งค่อนข้างเร็วนะครับ ก็เลยต้องส่งกลับมาแล้วก็เปิดโมงเข้ามา โดนเคลียร์มาได้ ยังไม่พ้นเขตอันตรายยิงติดบล็อก แล้วบอลก็ไปเข้าทางของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ฝ่ายตรงข้ามบุกแล้วก็จังหวะนี้เบนเซม่าตอกไปเพื่อนหนีเบนเซม่าหลุดเดียวไปแล้วผม ง้างเท้ายิง กูตัวเซฟไปได้แล้ว สุดยอดเลยครับสำหรับนายประตูตัวนี้นะครับ เซฟลูกหลุดเดี่ยวมาสองครั้งติดแล้วนะครับ ทั้งโรนัลโดทั้งเบนเซม่า กูตัวเซฟได้หมดเลยนะครับ จังหวะนี้ได้เปิดมงเปิดมา ถูกสกัดไว้ได้นะครับ ยิงติดบล็อก แล้วก็นายประตูปัดออกมาครับ ยังไม่พ้นเขตอันตราย ได้เป็นลูกเตะมุมนะครับสำหรับฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ฝ่ายตรงข้ามได้ลูกเตะมุมลูกนี้ โยนเข้าไปในกรอบเขตโทษ มงเคลียร์มากุลิตยิงสวนติดบล็อกนะครับ นายประตูออกมาไม่เจอบอล โอ้โห กองหน้าของฝ่ายตรงข้าม ก็มงไม่ตรงกรอบเช่นกันนะครับ เลยทำให้รอดจากการเสียประตูในครั้งนี้เป็นได้นะครับผม เกือบไปแล้วครับสำหรับลูกเมื่อกี้กุลิตยิงมาติดบล็อกนายประตูวิ่งออกมาไม่เจอบอลนะครับ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามมงหลุดกรอบไปเฉยเลยนะครับ
Performance today.
จังหวะนี้นะครับผมจะบุกแล้วแต่ว่าโดนสกัดไว้ได้นะครับ กุลิตมาอีกแล้วครับผม เบเล่
Of course, they've been well organised at the back.
วิลเลียมโดนสกัดไว้ได้นะครับ
This through now.
จังหวะนี้ผมจะสวนกลับแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีช่องเลย ผมจะเปิดบอลไปทางขวางขวา หาช่องไม่เจอเลยครับ นี่นะครับ ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาหาบอลถึงสามตัวเลยทีเดียวนะครับทำให้ผมไม่มีช่องที่จะเปิดไปข้างหน้านะครับ อันนี้ผมไม่ได้ถ่วงเวลานะครับ แต่ว่ามันมันไม่มีช่องที่จะส่งไปนะครับ เปิดมาลูกนี้ติดสกัดแล้วก็จบ ครึ่งเวลาหลังนะครับ จบเกมครับผมทีมผมชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ
Really tight game, but they were the
ก็ได้จากลูกเตะมุมลูกเดียวนะครับ ที่ทำให้ทีมผม
victory today.
ขึ้นนำไปได้นะครับ และหลังจากนั้นฝ่ายตรงข้ามก็บุกอย่างไม่ยั้งเลยนะครับ แต่ว่าเกมรับแล้วก็นายประตูของผมก็ทำงานกันได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้เกมนี้ผมชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นั่นเอง ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมมารีวิวนักเตะนายประตูในราคาแค่ สิบ กว่าล้านนะครับ แต่ว่าความสามารถนี่ระดับพันล้านเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับ ผมก็เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ